ห้องไหนจานห้องไหน จานห้องไหน
แดนค่ะ
อ๋อ
เสียงหนูนี่เองที่แสนจะดังข้างนอก
จริงเหรอคะ
จริงเสียงดังมาก
เสียงหนูจริงๆเหรอคะ
เสียงหนูเป็นเสียงแบบว่าเสียงที่
หนูพยายามอยู่ค่ะ
ไม่ทุ้มนุ่มนวลเป็นเสียงแหลมด้วย
หนูพยายามให้เสียงหนูทุ้มอยู่ค่ะป้าแจ๋ว
ลองพูดให้เสียงต่ำลงกว่านั้นนิดนึง
ได้ค่ะ
สนุกไหมคะโฟโต้โฮเทล
สนุกมากค่ะ
เป็นโรงแรมที่สวยมากนะ
ใช่ใช่โห ติดใจค่ะ
ต้องไปอีก <laughs> อ่ะมาคุยไม่มีเรื่องอะไรคุยเรื่องในชีวิตส่วนตัวเท่านั้นเองว่า
ค่ะ
หนูมีพี่น้องกี่คน
ลูกคนเดียวเลยค่ะ
เอ๊ะซีซั่นนี้ลูกคนเดียวเยอะมาก แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมตรงซอย71ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ายมวย
เพราะที่รู้เพราะว่าพี่เคยไปถ่ายละครที่ค่ายปิ่นสินชัยซึ่งตรงข้ามค่ายก็คือ
อ๋อ คือบ้านหนู
บ้านหนูโอเค
ค่ะ
ใช่ไหมก็หนูก็เป็นลูกคนเดียวตอนไปหนูคงยังเด็กๆนั่นแหละไม่แน่ใจแล้วก็ชีวิตหนูเป็นยังไงกับคุณพ่อกับคุณแม่
เอ็มจะสนิทกับคุณแม่มากกว่าคุณพ่อค่ะ
ทำไมอ่ะ
คือเหมือนคุณแม่จะดูแลทุกอย่างแบบไปรับไปส่งอะไรเงี้ยคุณแม่จะเป็นคนทำตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยจะเป็น ตามใจหนูมากอะตามใจแบบ
ก็มีคนเดียวนี่
ใช่คือตามใจไม่เคยว่าไม่เคยตีไม่เคยดุอะไรหนูเลยอะไรเงี้ยค่ะเลยนะตั้งแต่หนูเกิดมา
แล้วแม่ล่ะ
ก็จะให้คุณแม่จัดการ
ซึ่งมีเรื่องอะไรคุณแม่ก็เป็นคนตีหรือนู่นนี่นั่น
ใช่คุณแม่จะเป็นคนดุแต่คุณแม่ตอนเด็กดุมากดุตีอะไรเงี้ยแต่โตขึ้นมาก็ไม่ค่อยแล้วแต่คุณพ่ออยากจะ ไม่เคยว่าไม่เคยดุไม่เคยอะไรเลยค่ะ
แล้วหนูคิดว่าหนูโตมาโดยที่คุณพ่อไม่เคยดุคุณแม่ดุบ้างแต่ตอนโตก็ไม่เป็นเนี่ยทำให้หนูกลายเป็นเด็ก spoil ไหม
ก็ไม่เชิงนะคะเพราะคุณพ่อก็เอ็มจะไม่ค่อยขออะไรคุณพ่อค่ะแต่ว่าอย่างทุกวันนี้เอ็มก็ขับรถเอ็มก็ขับรถคุณแม่นะคะเอ็มยังไม่ได้มีรถขับเพราะคุณพ่อบอกว่าอยากให้เรียนจบก่อนค่อยซื้อรถให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้แบบมีทุกอย่างอะไรเท่าที่อยากมีแต่ว่าก็คือถ้าอันไหนที่แบบ อยากทำจริงๆอย่างเช่นแบบ ขอต่อยมวยอย่างเงี้ยตอนแรกคุณพ่อก็ไม่ให้เพราะคุณพ่อรู้สึกว่า บางทีแบบผู้ชายทางนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ดีตอนเด็กๆอะค่ะพอโตมาหนูก็บอกหนูอยากจริงๆแล้วก็อยากลองทำอยากลองต่อยอยากลองแบบ ให้พี่เขาฝึกเหมือนที่นักมวยฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อก็ให้อะไรเงี้ย
แล้วทำไมถึงอยากต่อยมวย
ก็หนูรู้สึกว่าหนูเป็นลูกเจ้าของค่ายมวย
เราต้องรู้บ้าง
ใช่หนูต้องรู้บ้าง
ตายหนูเหมาะจะเป็นนางเอกของเรื่องนี้ในเรื่องที่กำลังทำอยู่เป็นลูกเจ้าของค่ายมวย
หนูต้องรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย หนูต้องรู้สิว่าแบบประกบคู่มวยยังไงเพราะว่าต่อไปหนูก็ต้องเป็นคนทำใช่ใครจะทำเพราะว่าหนูเป็นลูกสาวคนเดียวใช่ไหมคะหนูก็เลยแบบเข้าไปคุกคีเรื่องดูคู่มวย
อาจจะสืบทอดกิจการ
ทำมวยหญิงอะค่ะเอ็มจับเป็นโปรโมเตอร์มวยหญิงอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มคลุกคลีเรื่องมวยมากขึ้นใช่
แล้วทำไมหนูถึงเป็นคนที่ห้าวๆเกิน ไม่ค่อยอ่อนหวานหรือว่าจริงแม่ก็เลี้ยงมาอย่างเงี้ย
คุณแม่หนูก็แบบไม่อ่อนหวานนะก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะก็เลยเป็นคนแบบพูดตรงๆแล้วก็แบบมีอะไรไม่พอใจก็จะบอกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วคิดว่าคนเขามองหนูเป็นไงคนเขามองหนูตายแล้วแบบว่าดูเป็นทอมเป็นอะไรเกินไปไหมมีคนเคยพูดไหม
แต่คนจะไม่ค่อยคิดว่าหนูเป็นทอมนะจะคิดว่าเป็นผู้หญิงแบบแข็งๆมากกว่า
อ๋อ
เป็นผู้หญิงแต่ว่า
ซึ่งจริงๆหนูก็เป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะหนูเป็นผู้หญิงค่ะ ใช่เป็นผู้หญิงที่แข็งแบบว่า
แข็งแข็ง
แข็งแข็ง
แล้วในชีวิตเนี่ย ไม่ในชีวิตเนี่ยความเป็นผู้หญิงแข็งๆของหนูเนี่ยหนูเจออะไรที่แบบหนูต้องร้องไห้มันเซนซิทีฟสำหรับหนูมากนี่นะ
ก็เรื่องถ้าเรื่องคุณแม่คุณพ่อจะเซนซิทีฟ
อืมเช่นเรื่องอะไรบ้าง
อย่างที่เคยเล่าคุณแม่เข้าผ่าตัดหรือไม่ก็มีอยู่วันหนึ่งคือคุณพ่อ
เออ
เหมือนว่ากินสมุนไพรแล้วก็อยู่ดีก็เหมือนแบบแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ดีคุณแม่ก็ต้องรีบพาไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบ sensitive กับเรื่องครอบครัว
อืม
ค่ะ แต่ถามว่าเรื่องความรักหนูก็ sensitive นะป้าแจ๋วถ้าแบบ
จริงเหรอ
จริงก็ sensitive อยู่นะ
เช่นเคยมีอะไรในรั้วมหาลัยนี้เหรอ
ไม่มีแฟนอย่างเงี้ยแล้วแบบเลิกกับแฟนหนูก็ร้องไห้นะ หนูก็ sensitive อยู่นะ
ขนาดเป็นหญิงแข็งๆเนี่ยนะ
ใช่หนูร้องไห้โอ้ยร้องไห้เลยแบบว่าก็มีมุมแบบ
ทำไมต้องไปร้องไห้ผู้ชายเดี๋ยวว่าผู้
sensitive ก็คบกันตั้ง
เขาทิ้งเราหรือเราทิ้งเขา
คือมันบอกไม่ถูกค่ะคบกันมา3 ปี
มันไม่เหมาะซึ่งกันและกันมันมารู้
มันคบกันมา3 ปีค่ะแล้วเหมือนแบบ
อืม
ไม่รู้หนูก็บอกไม่ถูกคือหนูเป็นคนบอกว่าเอองั้นก็เลิกกันไปเถอะคือหนูว่าเป็นคนที่แบบ
บอกเลิกก่อนด้วย
พูดประชดประชันนะป้าแจ๋วคือหนูคือคบกันมาไม่เคยบอกว่าเลิกกันแต่ครั้งนี้หนูแบบเออก็เลิกไปดิแล้วเขาก็แบบอะไรเงี้ยแล้วก็เลิกกันไปเลยคือเลิกกันไปแบบงงๆอะค่ะ
อืม อืม
เออหนูร้องไห้มากหนูเสียใจมากเลยนะหนูยอมรับว่าตอนนั้นหนูแบบเออเฟล ค่ะ
จะไม่ได้ค่อยกลับไปคิดย้อนหลังอะสิ
ก็มันเป็นเหมือนหนูจะไม่ค่อยแสดงออกมามากกว่าแต่คุณแม่อย่างเงี้ยจะรู้บางทีหนูก็พยายามกั้นนะแต่แม่บอกว่าเออไม่เป็นไรร้องก็ได้
ลองไปเถอะ
ร้องร้องไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูก็ไม่อยากให้คุณแม่เห็นหนูร้องไห้เพราะผู้ชายคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่หนูก็แบบบางทีหนูก็มีแบบหลุดอะไรเงี้ยบางอารมณ์มันก็แบบเออคิดถึง
พี่รู้ว่าถ้าถามใครระหว่างผู้ชายคนนั้นกับพ่อแม่เราต้องเลือกพ่อแม่แต่จะถามว่าทำไมเราถึงแคร์เขามาก
ใช่ใช่ใช่
เออ
โอ้
เพราะว่า เขาเป็นอะไร
เพราะว่าคือเขาเป็นทุกอย่างที่หนูคิดไว้อะคือเหมือนกับว่าก่อนที่จะเจอกันคือเคยคิดภาพคนที่เราอยากใช้ชีวิตด้วยคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนเขาเป็น เหมือนทุกอย่างที่มันตรงอะค่ะป้าแจ๋ว ก็เลยไม่เคยคิดว่าจะเลิกนะจริง
เขาเป็นแบบไหนตอนพี่มีแฟนพี่ ก็เลือกเพลงที่มาเข้าประกอบกับชีวิตและ
ๆว่าอะไรคะว่าอะไรคะ
มาก ว่าเช่นเพลงแรกที่เราเจอกันครั้งแรกเนี่ยพี่มีความรู้สึกชีวิตเราเงียบเหงามานานจู่ๆก็ เขาก็ you light up my life you light up my life อย่างเงี้ยหรือพออยู่ไปตายละเขามาทำในสิ่งทุกสิ่งที่อย่างที่เราอยากให้มีใครทำกับเราแต่ไม่มีพี่ก็ไปชอบเพลง
ค่ะ อืม
you decorated my life
อื ม
แล้วชีวิตหนูเป็นเพลงอะไร
ไม่รู้คือมันเหมือนว่าหนูคิดคือหนูก่อนเจอคือหนูจะมีภาพผู้ชายในฝันของหนูอะหน้าตาประมาณนี้นิสัยประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขาแบบว่า ทุกอย่างอะมันคือคนที่หนูคิดไว้ ใช่แล้วตอนคบกันก็ดีแบบว่าหนูก็รู้จักพ่อแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีแล้วแบบพอมันวันนึงเลิกกันหนูก็บอกโหมันแบบ เสียใจมากที่สุดเลยเรื่องเป็นเรื่องหนึ่งเหมือนกันหนูคิดว่านะสำหรับหนู
มันคือ you the one that I want นั่นเอง
ใช่ ใช่ คือเพื่อนยังแซวอยู่เลยทุกวันนี้ว่าถ้าเขากลับมาแกก็เอาอะไรแกก็กลับไปคบเขาอะไรเงี้ย
แล้วหนูคิดว่าถ้าเขากลับมาง้อหนูจะไปคบเขาไหม
อืม คบ หนูตรงๆหนูบอกเลยว่าหนูคบหนูไม่รู้ดิป้าแจ๋วมันแบบแต่เขาไม่กลับมาหรอกแต่ว่าพูดถึงไงพูดถึง
ใครจะไปรู้
ไม่หรอกเขาคนประหลาดป้าแจ๋วเป็นคนประหลาด
ทำไมอ่ะ เขาประหลาดขนาดไหนไม่แน่หรอก
คือเขาอะโอเคเขาเป็นคนหน้าตาดีนะหน้าตาดีเขาควรดี
เออ
แต่แบบ อยากบวช
เออ
อยากแบบไม่ติดไม่ชอบโซเชียล
เออ
คือมี Facebook แต่ไม่เคยเล่นไม่ชอบ Twitter อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบ
เออ เรียบเรียบง่ายๆนิ่ง
ใช่แต่ว่าเป็นผู้กำกับค่ะเป็นทำหนัง
ๆเออ
เขาก็จะติดอะไรอย่างเงี้ยของเขาไปมันก็
เออ
ช่างปล่อยเขาไปอะไรเงี้ย
เอาเถอะ
ใช่
ถ้าเป็นของเราเดี๋ยวมันก็ต้องวนกลับมาเอง
ใช่หนูก็เลยมีเรื่องไม่กี่เรื่องในชีวิตที่หนูอะร้องไห้
นี่คือหนึ่งในเรื่องนั้นแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหม
ใช่ ก็มีเรื่องตอนที่อยู่บริษัทหนึ่งอะค่ะ
อ๋อรู้ละที่เคยเล่าว่าเสียใจมากว่าพอเขาเลิกโครงการแล้ว
ใช่ใช่อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยมีอยู่ประมาณ 4-5 เรื่องเนี่ย
นี่คือเรื่องที่สองเรื่องพ่อแม่เข้าโรงพยาบาลเรื่องที่หนึ่งผู้ชายเรื่องที่สองเรื่องบริษัทเรื่องที่สามเรื่องที่สี่
นับได้เลย ใช่ อ่า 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 ไม่มีแล้ว
หมดแล้ว
ใช่ เนี่ยนับเรื่องได้จริงๆที่หนูแบบเฟลในชีวิตหนู
ดีแล้วงั้นหนูต้องพยายามทำตัวเองให้แข็งแรงเอาไว้แล้วก็แข็งแรงแข็งแรงแต่อย่าลืมอย่าแข็งเกินไป เดี๋ยวแข็งเกินไปเดี๋ยวไปเจอผู้ชายใหม่เจออีกคนเจอใครปั๊บเนี่ย เขาจะ มันแข็งมากนะไม่ไหวนะอะไรเงี้ย ต้องรู้ด้วยว่า เราอ่ะมีส่วนไหนที่ยังเป็นผู้หญิงอยู่ เรายังมีส่วนไหนที่เป็นผู้หญิงอยู่คือส่วนที่จิตใจส่วนที่ต้องเอาใจใส่เขาหรือ ความอ่อนหวานที่ผู้ชายก็ต้องการหรือว่าแม้แต่การยอมเป็นช้างเท้าหลังบ้าง คือนึกออกไหมบางผู้ชายบางคนอาจจะงอชอบให้ผู้หญิงนำหน้าแต่บางคนไม่ชอบทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้มีคุณสมบัติพอที่จะนำหน้าผู้หญิงดังนั้นบางทีอ่ะเราก็รู้ว่าคนเนี้ยผู้ชายคนนี้ที่เรารักเนี่ยเขาไม่เก่งหรอก แต่ว่าเราต้องเป็นผู้นำแต่อย่าไปนำโต้งๆนึกออกไหมถึงเราจะแข็งแรงแค่ไหนไปนำเขาโต้งๆไม่ได้บางครั้งเราต้องเสแสร้งแกล้งเป็นช้างเท้าหลังบ้างทั้งที่จริงๆแล้วอะเราไม่ใช่ช้างเท้าหลังแต่เราเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง นึกออกไหมถ้าขับเคลื่อนล้อหน้าสองล้อหน้ามันก็พาเราไปแต่รถที่เราขับเนี่ยกับแฟนเนี่ยเราเป็นขับเคลื่อนล้อหลังล้อหลังทั้งคู่คือเราเนี่ยต่างหากที่เป็นคนขับเคลื่อนเข้าไป
อืม อืม
ต้องยอมบ้างให้เขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเรานั่นแหละเป็นคนพยายาม ก็คือไม่จำเป็นต้องให้เขารู้ก็ได้ถ้าเรารักเขามันต้องทำทุกอย่างเพื่อเขา เพราะพี่มีความรู้สึกว่าใครคบหนูก็ต้องชอบหนูนะเพื่อนๆในบ้านก็น่าจะชอบหนูกันทุกคนเพราะหนูเป็นคนจริงใจหนูเป็นคน ตรงๆอาจจะแข็งหน่อยแต่ว่า แก้กันได้เรื่องแข็งนี่มันก็ไปลดลงได้อะไรแบบเนี้ยบางทีน้ำมันอาจจะแข็งกว่าหนูหนูยังคอยเตือนมันบ้างซึ่งพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ที่หนู จำเป็นจะต้องใช้ความเป็นผู้หญิงของหนูในบางอย่าง
ค่ะ
กับบางสถานการณ์แต่บางสถานการณ์หนูก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไม่ให้คนอื่นเขามารู้สึกว่าหนูรังแกถูกรังแกหรือกลั่นแกล้งได้ไงหนูก็ต้องมีความบู๊บู๊ของหนูหน่อยตามภาษาลูกสาวเจ้าของค่ายมวย แต่ก็ดี นี่ก็เลยคิดอยู่เลยว่าเนี่ยจะไปถ่ายค่ายมวยหนูอีกไหม
เชิญเลยค่ะ
ไม่หรอกเดี๋ยวเขาก็ไปค้นหาเนี่ยค่ายมวยหนูว่าเป็นค่ายมวยที่เราไปถ่ายเพราะมันยังเป็นค่ายมวยที่เป็นค่ายมวยเดิมๆอยู่
<laughs> ใช่
คือมันยังไม่เป็นไฮเทคมันยังเป็นเรือนแถวสองชั้นใช่ไหมแล้วมีนักมวยอยู่
ใช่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 
ชั้นล่างกับนักมวยอยู่ชั้นบนนักมวยอยู่หน้าเรือนแถวก็เป็น
ใช่
เวทีมวยที่บอกว่ามีแต่กลิ่นนวมกลิ่นเหงื่อทั้งหมดแล้วก็มีลานให้นักมวยฝึกซ้อมวิ่ง
ค่ะ กลิ่นใช่ใช่ วิ่ง แล้วก็
ข้างหลังก็มีบ่อน้ำใหญ่ๆให้นักมวยอาบรวมกัน
ใช่ค่ะเป็น traditional
เป็น traditional มากซึ่งหาไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่เดี๋ยวนี้เขาจะทำแบบว่าก็เคยคิดนะว่าอยากทำโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยคุยกับคุณพ่อว่าหนูอยากทำเป็นแบบว่าทำเป็น เหมือนเนี่ยที่เขาคิดกันอะเป็นแบบทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็โหคงหนูคงดูไม่ไหว
ที่เขาทำกันอยู่
มากกว่า
ก็เลยยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ใช่ก็เลยเป็นอย่างนั้น
ดีมากเดี๋ยวจะส่งคนไปดู
<laughs>
โอเคก็ไม่มีอะไรละก็อยากจะถามเรื่องอย่างนี้เองแหละเพราะว่าหนูเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีอะไรในชีวิตไม่ค่อยมีบาดแผลเวอะหวะจากครอบครัวหรือว่าจากเรื่องอะไรหนูสามารถเยียวยาตัวเองได้ถูกป่ะแม้กระทั่ง
ค่ะ
ผิดหวังในเรื่องความรักหนูก็รู้ว่าหนูควรจะหยุดตอนไหนร้องไห้บ้าง แล้วก็หยุดบ้างแล้วก็เดินหน้าต่อไปแม้กระทั่งผิดหวังจากเรื่องการเป็นศิลปินฝึกหัดของบริษัทนั้น
ค่ะ
หนูก็ทำใจได้แล้วก็พร้อมที่จะเข้ามาอยู่นี่ใหม่พี่ยังจำได้5 นาทีที่แนะนำตัวหนูบอกว่าถ้าหนูไม่ได้หนูจะไม่เสียใจอีกใน AF ใช่ไหมหนูก็โอเคฉันไปทำอย่างอื่นต่อ
ค่ะ ใช่
ก็ดี เป็นคนที่ ใช้ได้ถือว่าโอเค ก็ไม่มีอะไรเรียกมาถามเรียกมาคุยกันแค่นี้แหละเพื่อให้รู้จักเผื่อว่าวันหลังถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์หรือเรื่องอะไรพี่ได้รู้จักตัวตนของหนูแล้วก็จะได้แก้ไขได้ถูกเรียกคุยได้ถูก
ค่ะ
บางคนที่เขาไม่บอกอะไรพี่เลยหมายถึงว่า ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรข้างในเป็นยังไงเนี่ยบางทีมันแก้ไขยาก เราต้องรู้ก่อนว่าเขาเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวไปเรียกเพื่อนๆ
ทั้ง 10 คนใช่ไหมคะ
มาทำ ใช่
ขอบคุณค่ะ